Talk ลงทุนแมนวันนี้นะคะทีน่าชวนทุกคนค่ะมาดูบรรยากาศการลงทุนหุ้นไทยกันตอนนี้นะคะที่ต้องบอกว่าคึกคักมากๆนะคะตลาดหุ้นไทย 2 วันบวกมา 60 จุดแล้วนะคะทั้งเรื่องของกองทุนวายุภักษ์นะคะเรื่องของเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติที่เราเห็นแรงซื้อเข้ามาทั้งนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนสถาบันในประเทศนะคะแล้วก็เงินบาทก็แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยตอนนี้บรรยากาศตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะคะชวนทุกคนมา wrap up พร้อมๆกันค่ะกับท่านนี้เลยนะคะคุณบอมสรพลวีระเมธีกุลนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนั่นเองคุณบอมอยู่กับทีน่าแล้วสวัสดีค่ะคุณบอมคะ
สวัสดีคุณทีน่าแล้วก็สวัสดีทางนักลงทุนทุกท่านครับ
แฟนคลับเรียกร้องมากนะคะคุณบอมอยากฟังคุณบอมช่วย wrap สถานการณ์ตอนนี้สักนิดนึงนะคะจริงๆเมื่อเช้าคุณบอมก็เพิ่งเล่าให้ฟังกันไปใน KS Forward เนาะว่าจริงๆมันก็ตรงกับมุมมองที่คุณบอมมองไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะว่าน่าจะเป็นเดือนที่ดีนะคะแล้วตลาดหุ้นไทยก็น่าจะกลับมา perform ได้แล้วก็เป็นอย่างนั้นตามคาดเลยนะคะประเด็นหลักๆที่เราเห็นกันก็คือเรื่องของกองทุนวายุภักษ์ที่ทุกคนกำลังรออยู่นะคะคาดว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีความชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นแล้วแต่ทีนี้เนี่ยตลาดที่ดันขึ้นมาเนี่ย2วัน60จุดนะคะถ้ามองย้อนกลับไปตั้งแต่การเมืองชัดเจนก็เป็น100จุดแล้วเนี่ยนะคะมันมาจากเรื่องนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าเอาแค่วายุภักษ์ก่อนว่าเงินใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันจะดันดัชนีได้ต่อเนื่องอีกนานแค่ไหนคะคุณบอมคะ
ได้ครับ จริงๆเกริ่น ให้เห็นภาพก่อนนะครับว่า Set Index ที่มันดันขึ้นมา 10% แล้วนะครับ จากระดับ 1270 เนี่ยขึ้นมาวันนี้เนี่ยที่ประมาณ 1,420 1,430 เนี่ยนะครับ 10% จากจุดต่ำสุด ซึ่งก็ต้องถือว่าไปกลับเนี่ยปีนี้ Set Year to Date นี่เผลอๆนี่จะบวกแล้วนะครับ เพราะเหตุผลหลักๆในการที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาแรงในรอบนี้ผมมองเป็น 3 เหตุผลนะครับเหตุผลแรกเลยเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนถ่ายหน้าหุ้นของโลกเล่นนะครับ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเวลาหน้าหุ้นของโลกเนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่ในหุ้นกลุ่ม growth นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็เอเชียเหนือเนี่ยมันทำให้ ETF flow มันทำให้การปรับพอร์ตของ hedge fund ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ไปกระจุกตัวอยู่ในประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ไทยเพราะไทยเราเนี่ยไม่ได้เป็นหุ้นกลุ่ม growth นะครับแต่จากในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาจะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับไม่ว่าจะเป็น Bank of America ทำ survey ไม่ว่าจะเป็น ETF ของ EM ไม่ว่าจะเป็นเอเชียใต้ outperform เอเชียเหนือไม่ว่าจะเป็นการรายงานผลประกอบการของ Magnificent Seven แล้วอัตราการเติบโตเริ่มมีการชะลอตัวลงหลากหลายเหตุผลตรงนี้มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ flow เนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนประเทศเล่นนะครับเช่นออกจากเอเชียเหนือเข้าเอเชียใต้แล้วในรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ขึ้นแค่หุ้นไทยนะครับอินโดฟิลิปปินส์ก็ขึ้นแรงนะครับ emerging market ประเทศอื่นๆก็ขึ้นแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยมันเป็นภาพแรกก่อนว่าหน้าหุ้นโลกมันปรับนะครับซึ่งถามว่าแล้วมันจะปรับอีกนานแค่ไหนนะครับเราก็ต้องมานั่งดู3จาก7ตัว
ค่ะ อืม
Magnificent Seven นะครับ1 Nvidia เดือนตุลาเนี้ยจะเลื่อนอีกไหม นะครับ2อาทิตย์หน้าเนี่ย Apple เปิดตัว iOS ใหม่เนี่ยปังหรือเปล่า นะครับ3
อืม
Tesla ส่งออกไปยุโรปโดนภาษีใน Q4 นี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้3ตัวจาก7ตัวเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเฉพาะตัวของมันนะครับก็เลยทำให้ โมเมนตัมของกลุ่ม growth เนี่ยมันเริ่มชะลอลงนะครับแล้วเราก็จะเริ่มเห็นนะครับอย่าง Warren Buffett เนี่ยก็มีการปรับลักษณะคล้ายๆกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าภาพใหญ่มันเป็นแบบภาพที่มันเริ่มเอื้อของหุ้น value แล้วเอื้อของไทยมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่ 2แน่นอนครับปัจจัยการเมืองนะครับเรา
อืม
overhang มา3เดือนเต็มๆตั้งแต่ในเดือนพฤษภาคมนะครับจนถึงในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนะครับคำว่า overhang เนี่ยคือก็ตัดสินทั้ง2คดีนะครับแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไป3ครั้งแล้วเวลาเลื่อนไปเนี่ยต่างชาติเขาก็กังวลว่าเฮ้ยถ้ามันเลื่อนเดือน5ไปเดือน6เดือน6ไปเดือน7เดือน7ไปเดือน8เนี่ยมันเข้าใกล้กรอบพรบงบประมาณนะครับของปี68ที่จริงๆแล้วเพิ่งผ่านเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นเนี่ยมองย้อนกลับไปต่างชาติเขาก็บอกว่าเขากลัวเรื่องการเมืองเพราะว่ามันจะไปลิงก์ถึงเรื่องความล่าช้าของพรบเหมือนปี67นะกว่าจะเบิกจ่ายได้เพียงแค่4เดือนสุดท้ายของปีนะครับพอปัจจัยนี้มันคลี่คลาย
อืม
คุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่าทำไมหุ้นขึ้นรอบนี้เนี่ยกลายเป็นหุ้น domestic play ขึ้นหมดเลย นะครับหุ้นที่เคย perform ดีๆอย่างอิเล็กทรอนิกส์อย่างส่งออกอาหารอย่างส่งออกยางกลับกลายเป็นไม่ขึ้นแต่กลายเป็นหุ้น domestic play ปรับตัวขึ้นมาเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่2ที่ทำให้ความกังวลเรื่องของพรบปี68มันหายไปนะครับส่วนเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของกองทุนวายุภักษ์ นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันในประเด็น1 2 3กันนะครับ
ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นเห็นชัดเลยนะคะว่ามันทั้งเรื่องของหน้าหุ้นโลกที่มันเปลี่ยนเข้า value มากขึ้นแล้วเราก็เข้าเกณฑ์ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนเมื่อสักครู่ก็คือการเมืองชัดเจนขึ้นนะคะการเบิกจ่ายก็น่าจะกำลังเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้มีความหวังกลับมาอีกครั้งแล้วก็เรื่องวายุภักษ์เนี่ยแหละค่ะที่น่าถามคุณบอมค้างไว้นะคะว่าเม็ดเงินจากกองทุนวายุภักษ์เนี่ยเราคาดหวังกันได้ขนาดไหนนะคะเท่าที่คุณบอมมีข้อมูลอยู่เนี่ยจริงๆเดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดตามมาในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะแต่ว่าอยากให้คุณบอมประเมินคร่าวๆนิดนึงว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันเป็นเงินใหม่ที่จะเข้ามานะคะซื้อหุ้นนะคะยังไงบ้างนะคะแล้วก็มันจะส่งผลในการพยุงตลาดหรือว่าดันตลาดหุ้นไทยไปได้อีกไกลแค่ไหนคะ
ครับ ใช่ครับ ถามว่ามันจะช่วยกระตุ้น Set Index ได้มากน้อยแค่ไหนสมมุติว่าเราไม่นับเรื่องแนวรับแนวต้านเรานับเฉพาะ flow เลยแล้วกันนะครับจริงๆเราเคย track ข้อมูลของกองทุนวายุภักษ์ตอนเปิดมานะครับแล้วก็มีการ track flow ของ LTF แล้วก็มีการ track ของ SSF แล้วก็ track ของไทย ESG นะครับก็ต้องบอกว่ามันจะแตกต่างกันไปนะเพราะว่ามันอันนี้คือ new money นะแต่มันก็ต้องดูสภาวะของตลาดด้วยนะครับ100,000ที่เข้ามาในรอบนี้ผมว่าอย่างต่ำๆนะครับ100จุด ที่มันจะเข้ามา
อันนี้ นับที่ผ่านมายัง
อาจจะยังคือหมายว่า
นับที่ขึ้นมาแล้วยัง
ไอ้ที่60จุดนี้อาจจะยังไม่ได้นับเพราะว่า60จุดนี้ยังไม่มี new money แต่เราเล่นกันเองไงเป็น sentiment ที่เราเล่นดักกันเองแล้วหน้าหุ้นที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า 2-3 วันนี้คุณสังเกตดูหน้าหุ้นที่มันขึ้นนะคือหน้าหุ้นดักวายุภักษ์ คือเราไม่รู้หรอกนะว่า กองทุนนี้จะซื้อหุ้นตัวไหนนะแต่เราก็ต้องมีการทำสกรีนซึ่งนักวิเคราะห์แต่ละที่ก็จะทำฟิลเตอร์กรองหุ้นที่มันแตกต่างกันไปแต่ผมดูทรงแล้วเนี่ย 8-90% ของหุ้นที่มันขึ้นมารอบนี้มันก็จะเป็นหุ้นที่มันเป็นลักษณะของ โอกาสที่วายุภักษ์เขามีโอกาสจะซื้อได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตอบว่าเม็ดเงินใหม่มันมาจริงแล้วเรารอคอยเม็ดเงินใหม่นี้มานานมากนะครับคุณทีน่าเพราะว่า1ต่างชาตินะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่มกราปีที่ผ่านมาจนถึงกลางปีนี้19เดือน20เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายหุ้นบ้านเราไป 300,000 ล้าน
อืม
นะครับ 300,000 ล้านแต่ว่านับจาก15สิงหาตั้งแต่มีความชัดเจนการเมืองจนถึงวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่นับ2เรื่องก็คือปูนกลางที่มี big lot ไปหมื่นล้านแล้วก็ไม่นับ MSCI ปรับพอร์ตวันที่30สิงหานะถ้าเราไม่นับ2เรื่องนี้นะวันอื่นและเฉลี่ยนะต่างชาติซื้อตอนนี้รวมกันมาเนี่ย 15,000 ถึงเกือบ 20,000 ล้านแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับวายุภักษ์นะแต่ sentiment อย่างที่ผมบอกคือ
ค่ะ
ต่างชาติเขาคงไม่ได้ดูวายุภักษ์มากคงเป็นสถาบันดูกันเองแต่อย่างที่บอกไปคือต่างชาติเขามอง2เรื่องแรกก็คือมองของเรื่องพรบปี68ที่ไม่เลื่อนเพราะฉะนั้น downside GDP ไม่มีแล้วก็เรื่องที่2ก็คือการเปลี่ยนถ่ายหน้าหุ้นจาก growth มาเป็น value แล้วบ้านเราเป็น value play มองแบบนี้มากกว่าครับ
แต่เขาไม่ได้มาซื้อดักวายุภักษ์ใช่ไหมคุณบอมว่าแบบเขาเนี่ย
คำถามนี้เป็น <laughs> ผมคิดอย่างนี้แล้วกันว่ามันไก่กับไข่อะเนาะนะคนก็รู้สึกว่าแต่มันก็แต่ถ้าถามผมนะผมว่ามันก็มีบ้างแต่ผมเชื่อว่าก็เป็นนักลงทุนรายย่อยเนี่ยกับสถาบันเนี่ยดักกันเองนะต่างชาติเขาอาจจะมองว่าเอ้ยเขาอาจจะไม่ได้มาฟิลเตอร์หุ้นเหมือนกับวายุภักษ์ก็ได้มันก็สกรีนแตกต่างกันไปเพราะอย่างต่างชาติเขาก็คงกระจุกตัวอยู่ใน
เออ อืม อืม อืม
SET 50 นะครับแต่ว่าวายุภักษ์ก็อาจจะไม่ใช่ SET 50 เพราะฉะนั้นหน้าหุ้นมันก็อาจจะเป็นคนละตัวกันครับ
อืมโอเคแต่ทีเนี้ยฝั่งของนักลงทุนต่างชาติเองที่คุณบอมบอกว่าเขาเข้ามาเนี่ยถ้ามองในเชิงของแบบภาพใหญ่เนาะเราเห็นเขาซื้อสะสม ต่อเนื่องแบบเนี้ยแสดงว่าเขาเริ่มหวังไกลโอเคฝั่งที่เก็งกำไรดักวายุภักษ์ก็คงมีบ้างแหละแต่ว่าฝั่งที่มอง fundamental ของบ้านเราจริงๆอ่ะคุณบอมคิดว่ารอบเนี้ยเขามาแบบว่ามาแบบระยะยาวไหมคือมันมีอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนใจการเปลี่ยนพื้นฐานครั้งสำคัญที่ทำให้ต่างชาติเขาจะมามองบ้านเราแบบ long term investment บ้างไหมมันมาจากตรงไหนบ้างคะ
ยาก ผมว่ายาก
อืม
คือ ผมว่าถ้ามองไปในระยะยาวเนี่ยคืออย่างนี้ก่อนผมไม่อยากให้มองว่าเซ็ตขึ้นมา60จุดแล้วมองว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวไอ้ปัญหาเรื่องหนี้ Public Debt 90% ปัญหาครัวเรือนปัญหาเรื่องที่มู่สินค้าจีนที่มีการทะลักเข้ามาปัญหาเรื่องน้ำท่วมปัญหาเรื่องการจ้างงานของทางประเทศไทยโดยเฉพาะในฝั่งของอุตสาหกรรมเคขาบนที่มันยังน้อยไอ้เรื่องวายุภักษ์กับไอ้เรื่องโฟลต่างชาติมันไม่ได้ทำให้เรื่องพวกนี้มันดีขึ้นเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกันแต่เพียงแค่ว่า1เนี่ยมัน laggard ไปเกือบ 40% ในช่วง1ปีครึ่งที่ผ่านมาสำหรับตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นโลก 2 ความชัดเจนในเชิงของเม็ดเงินในเชิงของ downside ของ GDP มันจำกัดจริงนะครับแต่ถามว่าฝรั่งเข้ามาในรอบนี้มองยังไงผมมอง2เรื่องเรื่องนึงคือมันเข้ามาจากเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายดอลลาร์บาท อันนี้ชัดเจนมากๆก็คือดอลลาร์ที่เคยแข็งอยู่ในระดับประวัติการณ์ประมาณ3ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันวกกลับในการเปลี่ยนทิศ นะครับชัดเจนมากๆไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์บาทดอลลาร์เยน2อันนี้มันลักษณะที่ผ่านมามันอ่อนค่าตลอดเวลาทั้งบาทกับเยน กลายเป็นตอนนี้2สกุลเงินนี้มันวกกลับแบบดิ่งคนละทางกันเลยจาก37ลงมา335แล้วก็จาก170 160นะลงมา130 140แบบนี้ดอลลาร์เยนนะครับพอเวลาแน่นอนครับเวลามันเป็นค่าเงินแบบนี้เวลามันมีการคลาย มันไม่ได้เข้าแค่หุ้นไทย มันเข้าพันธบัตร นะฮะมันเข้าเก็งกำไรค่าเงินมันเข้ากันเยอะมากเพราะฉะนั้นคำถามที่ดีก็คือแล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่ นะครับเพราะว่าถ้าเงินบาทมันวกกลับไป34.50 บาทอย่างเงี้ยถึง35แบบนี้แน่นอน flow ที่เข้ามาแรงๆก็จะต้องมีการชะลอ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าภาพตรงนี้มันมีโอกาสในการเกิดขึ้นนะครับโดยเราประเมินค่าเงินบาทเนี่ยรอบนี้น่าจะแข็งนะครับไม่น่าหลุดไปมากกว่านี้แล้วก็คือ 33ถึง 33.3 ก่อนหน้าแล้วหลังจากนี้ผมว่ามันน่าจะเริ่มอ่อนไปกรอบบริเวณประมาณ34.50 บาท นะเพราะฉะนั้น enjoy ได้แต่อย่า enjoy flow แบบคาดหวังแบบมหาศาลขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมนะว่า ถ้าสมมุติว่านี่ผมพูดถึง2เรื่องก่อนนะเรื่องแรกคือบาทอาจจะแข็งไปกว่านี้ได้ไม่เยอะละนะครับเรื่องที่2ถ้าถามว่าเป็น event play อะไรล่ะที่ทำให้ภาพมันกลับก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปก็คือMagnificent Seven เนี่ยไอ้3ตัวจาก7ตัวเนี่ยนะครับในเดือนกันยายนสิงหามันคลี่คลายแล้วมันฟื้นถ้ามันฟื้นพวกนี้ฟื้นนะสมมุตินะกับอีกเรื่องนึงคือถ้าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับชนะการเลือกตั้งแล้วมีการลดภาษี corporate tax ในสหรัฐอเมริกาลงมาแน่นอนครับ flow มันจะกลับไปที่หุ้นกลุ่ม tech แล้วก็มันจะไปทำให้ dollar index มันมีการแข็งค่าแล้วบาทเราจะหยุดแข็งค่าทันที นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นภาพที่ทำให้ flow ก็อาจจะมีการไหลเข้ามาระยะสั้นๆแต่คาดหวังระยะยาวระยะกลางกับระยะยาวลำบากครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเรา weight กันเนาะว่าอย่างที่คุณบอมบอกว่าเม็ดเงินของกองทุนวายุภักษ์อันนี้เราเห็นแล้วว่าไม่น่าจะมีปัญหามีเงินเข้ามาแน่ๆอีกแสนกว่าล้านเงินใหม่ด้วยนะคะ
ครับ ครับ อืม
น่าจะดันได้ประมาณ100จุดแล้วก็ต่างชาติเนี่ยก็น่าจะแบบตอนนี้เขายัง enjoy เรื่องของบาทนะคะที่ยังแข็งค่าอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีภาพคร่าวๆได้ไหมเพื่อให้นักลงทุนพอมี
อืม ใช่ ใช่เลยครับ
guideline ว่างั้นแสดงว่าตอนนี้เราก็ enjoy ได้อีกประมาณ100จุด แล้วก็หลังจากนี้ต้องระวังแล้วภาพมันก็จะเปลี่ยนแล้ว
ผมคิดอย่างนี้ใช่คือเอางี้ก่อนคือผมทำตัวearning yield gap เนี่ยนะครับออกมาเพื่อเป็นการวัดนะครับว่า Set Index เนี่ยมันควรจะไปอยู่ตรงไหนนะครับสิ่งที่ผมได้มาตอนนี้คือเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวไม่รู้จะทัวร์ลงหรือเปล่านะก็คือแถวนี้เลย ก็คือ 1,444 จุดที่ผมคิดว่า ตลาดหุ้นจะเริ่มปรับฐาน นะครับความหมายคือมันก็อีกประมาณสัก20กว่าจุดหรือประมาณสัก 2% นะครับผมคิดว่าพอถึงตรงนั้นเนี่ยตลาดหุ้นน่าจะปรับฐานก่อนรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีหุ้นเลย นะครับอย่าเพิ่งซื้อตรงนี้นะครับผมว่า1444แล้วมันอาจจะเกิดการย่อได้ก่อนรอบหนึ่งนะครับแต่ถามว่าย่อรอบนี้แล้วถ้าสมมติเรามองเป็นแบบสุดทางเนี่ยเรามองแบบ best case เลยนะครับผมแอบจะเห็นประมาณสัก 1,500 ต้นๆเท่านั้นนะครับผมอาจจะยังไม่ได้เห็นว่ามันจะขึ้นไป 1,600 ได้ยังไงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
GDP ต่ำ3 EPS อยู่บริเวณประมาณ90 ต้นๆถึง90 กลางๆแบบนี้นะครับผมก็คิดว่ามันก็ควรจะอยู่ในกรอบบริเวณประมาณตรงนี้ก่อนก็คือ1444หรือในกรณีที่ best case เลยนะเอาแบบ flow แบบไหลเข้ามาแบบท่วมทะลักในช่วงกันยากับตุลาเลยเนี่ยผมแอบจะเห็นบริเวณประมาณ 1,520 จุดนะครับให้เป็น2กรอบแนวนี้แต่ผมคิดว่ายังไม่น่าทะลุในรอบนี้ทั้ง2แนวเลยนะครับ
ค่ะ แสดงว่าสำหรับนักลงทุนที่โอเคตอนนี้มีหุ้นอยู่เนาะก็ enjoy ต่อไปได้อีกหน่อยใช่ไหมคะแต่คนที่ยังไม่มีที่คุณบอมบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อตอนนี้อ้าวแต่เดี๋ยวเงินวายุภักษ์เข้านะมันเป็นเงินใหม่ที่จะมารอซื้อหุ้นไงเราซื้อก่อนเขาไม่ดีกว่าเหรอซื้อจังหวะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับคือ จริงๆอ่ะคือต้องบอกก่อนงี้ก่อนว่าถ้าเราดูเป็นในไลน์แบบความซื้อความถูกความแพงนะจริงๆเราให้ซื้อมาตั้งแต่1280แล้วนะครับจำได้ถ้าใครจำได้ในช่วงที่ผ่านมาเราก็พูดมาตลอดทางแต่ถามว่าถ้าใครไม่มีหุ้นเลยนะครับแล้วจะมาซื้อตรง
ค่ะ
1,440 จุดเนี่ยผมเชื่อว่าคุณรอก่อนดีกว่านะครับรอมันย่อสักนิดนึงไม่ใช่อยู่ๆอ่ะคุณไปซื้อวันที่3ที่มันขึ้นมาแล้ว 6-70 จุดแล้วไป follow buy ตรงนั้นน่ะไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่ถามว่าในรอบนี้ทริคการลงทุนเนี่ยคุณสังเกตดีๆนะว่าตอนที่มันทะลุ รอบที่ผ่านมาที่มันขึ้นมา100จุดเนี่ยมันขึ้นทุก sector ทุกตัวนะคุณดีน่าความหมายคือแบงก์บางแบงก์ที่ไม่ดีก็ขึ้นไฟแนนซ์บางตัวที่มันแบบมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องก็ขึ้นนะครับ ในฝั่งของตัวโรงพยาบาลในฝั่งของตัวหลายๆตัวเนี่ยมันขึ้นหมดแต่ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่แปลกเพราะช็อตแรกของการ V-shape recovery ของหุ้นมันจะขึ้นเหมือนกันหมดนะครับเป็นเหมือน panic buy อะแต่ว่าพอผมเชื่อว่าถ้ามันเลย1444เป็นต้นไปอ่ะมันจะไม่ได้ขึ้นทุกตัวแล้วนะครับ มันจะเลือกเป็นตัวที่มองว่า1พื้นฐานในไตรมาส3ไตรมาส4มันดีจริง2อย่างที่บอกไปเรื่องของอ่ะเราจะมาเก็งวายุภักษ์นะเขาก็ไม่ได้ซื้อหุ้นทุกตัวอย่างที่ทุกคนแบบบอกนะว่าโอ้โหมันจะเขาคงไม่บ้าจี้ซื้อทีเดียว 600-700 ตัวมันก็ต้องสกรีน 20-30 ตัวประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าช็อตต่อจากนี้อาทิตย์หน้านี้เป็นต้นไปเนี่ยผมว่ามันจะไม่ได้ขึ้นเหมือน2-3วันนี้แล้วมันจะเลือกตัวขึ้นแล้วครับคุณทีน่า
ค่ะ นั่นหมายความว่าเราต้องรอติดตามเลยถ้าใครอยากจะแบบเอาเรื่องวายุภักษ์เป็นแกนตั้งเนี่ยก็ต้องดูว่าหน้าหุ้นเขาคืออะไรบ้างถูกไหมแล้วว่ากลยุทธ์เขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะในการแบบ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
จะซื้อเลยทยอยซื้อแต่ว่าหลักๆเนี่ยเท่าที่เราฟังจากเงื่อนไขแรก ภาพรวมแรกที่เขาเล่าให้ฟังกันมาก่อนหน้านี้ก็คือเขาตั้งใจว่าต้องเป็นการลงทุนระยะยาวใช่ไหมในหุ้นที่มีปันผลเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขของการแบบ
ครับ
ผลตอบแทนที่มีเขาเรียกว่าการันตีส่วนหนึ่งใช่ไหมคะจากเรื่องของผลตอบแทนตรงนี้
จ่าย
ถ้าให้คุณบอมประเมินคร่าวๆนะเพราะเราก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าทีน่าคาดว่าเราจะน่าจะได้เห็นรายละเอียดความชัดเจนตรงนี้มากขึ้นแล้วคุณบอมคิดว่าสมมุติทุกอย่างมันเปิดเผยออกมาปุ๊บแล้วนะคะเห็นหน้าหุ้นแล้วว่ามันจะไปในกลุ่มไหนตัวไหนถือปันผลกันยังไงผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่เนี่ย ภาพหลังจากนี้ในระยะยาวของ Set Index เลยมันจะเป็นยังไงบ้างอะเรานักลงทุนเองควรจะต้องแบบเหมือนเราจะต้องปรับพอร์ตอย่างไรเพื่อให้มันสอดคล้องกับภาพที่ในระยะยาวเนาะเรามองข้ามช็อตตรงนี้ไปเลยเนี่ยเราจะได้เตรียมตัวถูก
ได้ครับงั้นตอบคำถามแรกก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะครับก็คือเรื่องของกองทุนวายุภักษ์ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีใครทราบว่าเกณฑ์เป็นยังไงนะครับแล้วหน้าหุ้นจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ลองมีเกณฑ์ของเราในการคำนวณคร่าวๆดูนะครับว่า1เราใช้เกณฑ์ที่เป็นหุ้น
ได้ค่ะ อืม
ESG นะครับ2เราเอาปันผลเนี่ย
อืม
3% ติดต่อกันเนี่ยนะครับ2ปีเนี่ยมาเป็นตัววัด นะครับ3นะครับเราเอาหุ้นที่กสิกร cover แล้ว recommend ซื้อนะครับ แล้วก็4นะครับเราเอาหุ้นในฝั่งตัว Set 50 เป็นแกนหนึ่งกับอีก not Set 50 เป็นอีกแกนหนึ่งก็จะได้หุ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่า2วันนี้มันก็ดันในหุ้นตรงนี้แหละนะครับที่มันดักทางกันเองเนี่ยนะครับ
อืม
Advance เนี่ยเมื่อวานนี้ใครจะไปคิดนะครับ Advance มา270แล้วบวกขึ้นมา 7-8% นะครับ BBL KTB InTouch อย่างเงี้ยนะครับสผ.นะครับนี่ก็จะเป็นแบบ WHA ราชบุรีแต่ต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าบางตัวที่ไม่ได้อยู่ในนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ซื้อนะเช่นอย่างบางตัวอย่าง KBank ที่เราไม่ได้ cover นะครับอย่างโรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ใน list นี้แต่มันก็ยังมีโอกาสที่เขาจะซื้อนะครับเนี่ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กลงมาหน่อย นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าที่อย่างที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่าอันนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถามว่า
อืม
เมื่อกี้คุณนีน่าถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติว่ามองไปข้างหน้าล่ะเรามองยังไงต่อนะครับผมก็คิดอย่างนี้ว่าสมมติเรามาคุยกันตรงนี้เลยนะตรง
อืม
1,420 1,430 เนี่ยนะครับ เซ็ตขึ้นมารอบนี้ถามว่ามันยังมีตัว laggard แล้วมันยังมีตัวที่มันฟื้นช้ากว่าไหมมีนะครับอ่ะเปิดชาร์ตนี้ให้ดูเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ ชาร์ตนี้แกน y เนี่ยคือ EPS growth ของปีหน้า แกน x เนี่ยคือPE ความถูกความแพงนะครับแล้วก็ลบไป1ลบไป2 standard deviation Set Index นะตอนนี้นะครับก็ลงมาอยู่ในขึ้นมาแรงนะครับจนทำให้ตอนนี้มันลบอยู่ประมาณสักลบ 0.75 standard deviation ตามจุดนะครับสีเขียวนะครับแต่คุณจะสังเกตได้เลยว่าตัวที่ยังขึ้นน้อย sector ที่ยังขึ้นน้อยคือ sector ซ้ายมือนั่นก็คือ sector food sector healthcare แล้วก็
อืม
sector โรงกลั่นอย่าง refinery นะเพราะฉะนั้นตอบคำถามเลยว่ารอบนี้ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยคุณจะมาซื้อตรง
อืม
1,400 กลางๆเนี่ย คุณก็ต้องหา sector ที่ยัง laggard ตัวเองแล้วก็ laggard SET เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตก็จะเป็น sector food and beverage sector healthcare แล้วก็
อืม
sector refinery ซึ่งถ้าให้เราเลือก นะครับแน่นอน มันมีเหตุผลของการที่มัน rebound ช้าแต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยมันก็ laggard เกินไปเนี่ยโรงกลั่นอย่างท็อปอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นเป้าหมายของการซื้อของวายุภักษ์ก็ได้นะแต่หุ้นยังไม่ขึ้นเพราะว่าคนก็มีความกังวลเรื่องของค่าการกลั่นในไตรมาส3กับ
อา
stock loss แต่เรามองว่าไอ้ประเด็นตรงนี้ไม่ได้มีความน่ากังวลมากมันสะท้อนภายในราคาแล้วส่วน Q4 มันจะเป็น high มันจะเป็น season ของค่าการกลั่น Aromatics bottom out ไปแล้วปัจจุบันตอนนี้เทรดอยู่ประมาณลบ 0.7 ลบ 0.8 book แบบนี้นะครับ food นะครับมองง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือในฝั่งของตัว ถ้าให้เราเลือกนะ food นะก็มีทั้งหุ้นที่เรา cover แล้วก็หุ้นที่เราไม่ได้ cover นะครับอย่างคาราบาวโอสถสภาศรีธนาพรเถ้าแก่น้อยมาลีนะครับไอ้หุ้นต่างๆเหล่านี้ก็ต้องถือว่าตัวมันเองเนี่ยมันถือว่ามันยัง rebound น้อยนะครับส่วน healthcare นะครับที่เราชอบที่สุดตอนนี้เราเลือกเป็นโรงพยาบาลพระราม 9นะครับอันนี้ผมก็จะให้เป็นเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะว่าตัวไหนถูกตัวไหนแพงนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมองว่าให้จับตาดูดีๆแล้วผมเชื่อว่ามีโอกาสที่ flow เนี่ยจะไหลเข้ามาไม่ต่างกับกลุ่มแบงค์ นะครับกลุ่มแบงค์เนี่ย flow ไหลแบบทะลักมากนะครับแต่ถามว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความน่าสนใจคือกลุ่มอสังหาครับคุณทีน่านะครับเป็นทั้ง
อืม
yield ที่มี 7-8% valuation laggard มากแล้วก็เป็นเป้าหมายของนักลงทุนในฝั่งของการลงทุนในวายุภักษ์ด้วยนะครับถ้าให้เราเลือกนะครับเราเลือกเป็นตัว
อืม
AP กับ Siri นะครับประมาณนี้ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยคือหุ้นที่ยังไม่ขึ้นนะคะมาพร้อมๆกับคนอื่นที่ก่อนหน้านี้เขาโอ้โหแรลลี่กันแบบว่าเมามันมากเลยนะเมามันมากนะคะแต่มันยังมีกลุ่มที่เป็นแบบแถว2ที่ยังไม่ขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าคุณบอมเนี่ยวิเคราะห์ให้แบบทุกเช้าอยู่แล้วนะคะใน
ไปกันหมดแล้ว ครับ ใช่
KS Forward ก็ไปติดตามได้แต่ว่าอันนี้คุณบอมมา wrap up ให้เห็นภาพใน20นาทีนะคะสำหรับใครอยากจะได้แบบว่าเป็น
ครับ
ระบบเวอร์ชั่นสั้นนะคะย่อยมาให้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นไทยในช่วงนี้แล้วเราควรจะต้องเอายังไงกันต่อดีระหว่างที่เราเห็นแล้วแหละว่าวายุภักษ์เนี่ยมาแน่ๆแล้วนะคะห
<chuckles> อืม
ุ้นไทยก็ขึ้นมารอแบบนี้แล้วนะคะภาพต่อไปจะเป็นยังไงมุมมองของคุณบอมมุมมองของกสิกรก็คือมองว่าวายุภักษ์เนี่ยจะขับเคลื่อนตลาดได้อีกประมาณ100จุดจากนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวต้านสำคัญมันก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
1,520 จุดนี่แหละแต่ประเด็นก็คือว่าต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาแค่เรื่องวายุภักษ์นะเขาอาจจะเข้ามาในมิติของภาพใหญ่กว่านั้นนะคะเรื่องของการ
อืม
rotation เรื่องของ
ครับ
ดอลลาร์บาทนะคะซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนแกนกันขึ้นมามันอาจจะเห็น
ใช่
flow ของเม็ดเงินนักลงทุนต่างชาติเนี่ยไหลออกก็เป็นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนักลงทุนจะต้อง
ต้องเลย
weight นิดนึงกับภาพที่วันนี้คุณบอมมาสรุปให้ฟังซึ่งขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเรามีเวลาน้อยมากเลยแต่ว่าพรุ่งนี้คุณบอมจะมีสัมมนาใหญ่นะคะของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรด้วยนะคะที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะตอนนี้ยังเหลือที่อยู่ไม่มากเห็นคุณบอมบอกใช่ไหมคะคุณบอมคะ
ใช่ครับเหลือประมาณสัก 20-30 ที่นะครับถ้าใครสนใจก็ ติดตามลงทะเบียนได้ในเว็บบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ
หรือถ้าหาลิงก์ไม่เจอก็เข้าไปที่ Facebook นะคะของ K Security ก็ได้นะคะจะมีทั้งหัวข้อหุ้นนอกก็ไปนะคะหุ้นไทยก็ชอบนะคะแล้วคุณบอมก็จะมา wrap up ใน detail รายละเอียดเลยนะคะว่า week หน้าเนี่ยเข้มข้นต่อเนื่องเราจะเอายังไงกันต่อดีใครอยากฟังก่อนในวันเสาร์นี้ก็ไปกันได้นะคะพรุ่งนี้เช้าตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นเองวันนี้ขอบพระคุณคุณบอมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ
ยินดีมากครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ